Đời đen Đời mày đâu có ai quen ai khen ai khen nhưng tao cha với được gang gang bọn tao đã all lên từ hồi xưa tuyên dương ông sẽ không cho sung sướng bọn tao phải đi vươn để tao không lạc đường. Cũng may rất một tao chỉ mình ngoài nguội y như một con lươn phải ngoan đi biết điều còn anh thương còn nếu mà hơi hướng tao cho nhà hương.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่กับช่อง Hi Saki นะคะ วันนี้นะเราเนี่ยมีงบทั้งหมด 200 บาทในการกินอาหารมื้อนี้ เราเลยใช้ 200 บาทสั่งอาหารเซเว่นดูนะคะว่าจะได้อะไรบ้าง แต่ว่าของที่เราสั่งมันจริงๆนะคะ จะอยู่ที่ราคา 199 บาท มันได้แค่นี้จริงๆ โอเค และนี่ก็คือได้มาทั้งหมด 2 ถุงเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าได้อะไรบ้าง และจะอิ่มหรือไม่บอกได้เลยว่ามื้อนี้จุกมากๆ และคุ้มสุดๆเลย อันดับแรกนะคะ เราได้ข้าวผัดกุ้งค่ะ เป็นข้าวผัดกุ้งที่มีกุ้งแช่เย็นอยู่ใน ต่อไปก็จะเป็นข้าวไก่กระเทียม กินข้าว2กล่องเลยเหรอ ใช่เพราะว่าเราเนี่ยจะกินแค่มื้อเที่ยงมื้อเดียวนะคะ แล้วก็ปาไปอีกทีก็คือ มื้อเย็นตอน5โมงเย็นเลย มันจะเป็นแบบกินอาหารกินเล่นอะไรเงี้ย แต่ข้าวจะกินวันละมื้อก็เลยจะกินทีเดียว2กล่องเลย ต่อไปเรามาดูนะคะว่าขนมเนี่ยเราได้ขนมอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นขนมโลตัสนะคะ อันนี้10บาท อ๋อเขาลืมบอกราคา อันนี้ข้าวไก่กระเทียม39นะคะ แล้วก็ข้าวผัดกุ้ง42นี่นะคะ ก็ราคาแพงประมาณ3บาท ต่อไปก็จะเป็นอันนี้เป็นอะไรเนี่ย จูชี่อะไรนี่แหละ เป็นเยลลี่รสองุ่นนะ อันนี้10บาท ต่อไปอันนี้เป็นเบอร์ gummy berry อันนี้5บาทค่ะ gummy berry ต่อไปนี่ของที่เราชอบมาก กินค่อนข้างบ่อยเลยก็คือครีมโอนั่นเอง อันนี้6บาท ถ้าซื้อที่บ้าน5บาท ที่เซเว่น6บาท ต่อไปก็จะเป็นโดนัทเค้กค่ะ ต่อไปจะเป็นอันนี้จะเป็นอะไร เจเล่นะคะ เป็นเจเล่รสองุ่นเคียวโฮ อันนี้เราซื้อมา2อันเลย เพราะว่าชอบมากๆ นี่จะเป็นเจลลี่รสองุ่นเคียวโฮ แล้วก็เจลลี่รสสตอ อ๋อไม่ใช่สตรอเบอรี่ อันนี้มันคือเจลลี่บิวตี้รสลิ้นจี่ค่ะ ได้มา2แบบ2รสชาติเลย ต่อไปจะเป็นช็อกโกแลต อันนี้เป็นขนมปังช็อกโกแลตอันนี้9บาท เขาลืมบอกราคาอีกละ เจลลี่อันละ10บาท ส่วนอันนี้14บาท ตัวนั้นเค้ก ต่อไปก็จะเป็นกาโตะ กาโตะนี่9บาท จากราคา10บาทและ9บาทเป็นส่วนลดจากทางเซเว่น ต่อไปอันนี้จะเป็นทีเด็ดของเราใส่ถุงเย็นมาด้วย เรามาแกะกันว่าข้างในคืออะไรนะคะ ใส่ถุงเย็นอย่างนี้แน่นอนว่าจะต้องเป็นอะไรแข็งๆอย่างแน่นอน แล้วมันเป็นอะไรกันล่ะ สิ่งนี้ก็คือ นี่ค่ะไอศกรีมโคนนั่นเอง อันนี้เป็นแบบ 35 บาทเลยแบบใหญ่เบิ้มเลย โอเคเราจะมากินไอติมโคนก่อนเพราะว่าเราเนี่ยแกะน้องออกจากถุงเย็นแล้ว และเดี๋ยวน้องจะละลายอย่างแน่นอน มา เราจะมากินไอศกรีมโคนกันก่อน อันนี้เป็นแบบรสสตรอเบอรี่นะ ไม่ใช่ทุกคนขอโทษ อันนี้เป็นรสช็อกโกแลตนะคะ เป็นอะไรอะ Choco Love นั่นแหละ มีอะไรนะ glitter อะไรสักอย่างเนี่ย มีฮาลาลด้วย นี่ น่ารักมาก แกะเลย เขาบอกว่า ไอติมติดฝาอร่อยมาก อร่อยกว่าไอติมในโคนอีก จริงหรือเปล่า นี่ อันนี้ ขออนุญาต <laughs> เสียดายอ่ะ ถ้าอยู่ข้างนอกอย่าไปทำนะทุกคน อันนี้อยู่ในห้องคนเดียว อยู่บ้านคนเดียว ก็ทำได้ไม่มีใครเห็นไม่มีใครว่า ไม่ใช่ดิ ทุกคนเห็นนะ แล้วก็ถือเอาไปถือนี้ก็ได้ เพราะว่ายังไงก็กินได้ทั้งแท่งอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาลองกัน อร่อยเหมือนเดิมเลย เป็นไอติมที่เราเนี่ยชอบกินมากสมัยเด็ก จะบอกว่า สมัยเรียนเนี่ย เรียนประถมหรือมัธยมต้นเนี่ย ช่วงนั้นก็มีไอติมมาขายที่โรงเรียน ซึ่งมันจะมีไอติมแบบโคนเลยด้วย ของเอสกิโมใช่หรือเปล่า เอสกิโมหรือเปล่า นั่นแหละเขามาขายที่โรงเรียน ซื้อทุกรอบซื้อทุกวัน แต่ว่าอันนั้นมันเป็นโคน20ไง มันไม่ได้มีโคนสามารถ เพราะว่าช่วงนั้นไม่ค่อยมีตังค์ <laughs> นักเรียนแบบไม่ค่อยมีตังค์อะไรเงี้ย เขาเลยเอาโคน รีบแบบมาขายแทน อร่อย โอเค มา ต่อไป เราจะมากิน ข้าวไก่กระเทียมกัน หรือว่าข้าวผัดปูก่อนดี เอาไหนก่อน ตับยามสองตา เอาตาไหน เอาตานี่ โอเค เรามากินข้าวไก่กระเทียมกันก่อนละกัน เนี่ยพนักงานเขาไม่ยอมเอาซีนออกให้ฉันนะเธอ ฉันละเอือม บางทีเขาออกให้ บางทีก็ไม่เอาออกให้ ฉันลืมเขียน request ไปว่าให้เอาซีนออกให้ด้วย เพราะมันแกะยากเวอร์ แป๊บนึง โอเคมาทุกคนเรามากินข้าวไก่กระเทียมกัน ดูนะว่าจะเป็นยังไง จริงๆคือกินบ่อยแล้วแหละ แต่ว่าแต่ละรอบเนี่ยจะบอกว่าในความรู้สึกของเรานะ ไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่า คือมันแต่ละรอบรสชาติมันไม่เหมือนกัน บางครั้งก็เค็มไป บางครั้งก็พอดี บางครั้งก็อร่อยไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละ มันรสชาติดีนะ โอเคเลยวันนี้ ไม่แย่ รอดรอด เยี่ยมมาก สุดยอดนะ เยี่ยมเยี่ยม ต่อไปเรามาลองข้าวผัดปูบ้าง มาค่ะมาลองข้าวผัดปูกัน อ๋อข้าวผัดกุ้งเขาจะพูดผิดอ่ะ
Every day's like my iPod stuck on replay, replay. Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 every day's like my iPod stuck on replay, replay. See you being all around the globe. Not once did you leave my mind. We talk on the phone from night till the morning. Girl, you really changed my life. Doing things I never do. I'm in the kitchen cooking things she likes. Raquel White, breaking all the rules.